เหรียญครุฑห้าบาท เฉียงปีสองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญสิบสองบาท
อันนี้จะเป็นเหรียญสองบาท สองบาทที่ระลึกตัวหนานะคะ มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดวาระมั้งคะ เหรียญสองบาทที่ระลึกตัวหนานะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ เหรียญสองบาทหมุนเวียนไม่รับซื้อนะคะ เหรียญสองบาทหมุนเวียนเขาก็มีมาเนี่ยค่ะสองบาทหมุนเวียนแบบสองบาทแบบนี้นะคะ เรียกหมุนเวียนคือสตังทอนนะคะ เหรียญสองบาทสตังทอนเหรียญสองบาทหมุนเวียนไม่ได้รับซื้อนะคะ รับซื้อเฉพาะเหรียญ สองบาทที่ระลึก เหรียญหนานะคะ ที่มีไส้เป็นทองแดงแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ สามบาทคละวาระค่ะ รับซื้อทุกวาระ เพราะส่วนมากที่เอ่อที่ทุกคนมีอยู่ส่วนมากเลยนะคะ จะเป็นเหรียญผ่านใช้ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นเหรียญที่เอ่อ เป็นเหรียญที่ อยู่อยู่ในระบบเหรียญหมุนเวียน เป็นเหรียญผ่านใช้นะคะ ก็จึงต้องรับซื้อเมื่อก่อนเลยเหรียญนี้เคยรับซื้อถึงยี่สิบบาท แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเจ็ดบาทหกบาทหกบาทนี่อยู่นานหน่อย หกบาทนี่อยู่เป็นปีๆเป็นปีนะคะ ก็ลดมาเรื่อยๆตามความนิยม ตามความนิยม ตามกระแส ตามระบบเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีๆ ของสะสมขายดีนะคะ หรือว่ามีกระแสอะไรเงี้ยนะคะ มีกระแสเกี่ยวกับเหรียญนะคะ เหรียญจะมีราคา จะมีการซื้อขายกันราคาสูง แต่ถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวกับกระแสเหรียญนะคะ เงียบๆ เหรียญจะไม่มีราคา จะไม่มีการซื้อขายกันค่ะ จะซื้อขายกันราคาถูก หรืออีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจค่ะ ถ้าเศรษฐกิจดีๆนะคะ เศรษฐกิจดีๆ คนนักสะสมหันมาเล่นเหรียญกันมา สะสมเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ ของสะสมทุกอย่างนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดี ราคาดีหมดอะค่ะนะคะ คละวาระมาแบบนี้นะคะ รวมๆเลยค่ะ รับซื้อสามบาทชัดเจนนะคะ ร้านป้านาถค่ะ อยู่ตลาดไทยค่ะ ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ จะมีวันอังคารและวันพฤหัส อังคารและพฤหัสสองวันค่ะ เวลานะคะ บ่ายโมงถึง สามทุ่ม เป็นตลาดนัดนะคะ ไม่ใช่อาคารถาวร ไม่ใช่ตึกอาคารพาณิชย์นะคะ อย่าอย่าคาดหวัง นะคะ อย่าคาดหวังสูง เพราะหลายคนที่มาหาป้านาถก็คิดว่า พอมาถึงปุ๊บ ก็บอกหาหาตามตึก หาร้านป้านาถหาตามตึก ก็ไม่เจอป้านาถไม่ได้มีตึกนะคะ อยู่ที่เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดเปิดท้ายจอดรถแล้วก็วางของขายอยู่ข้างรถ นึกออกไหมคะ ภาพตลาดนัดนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ จะเป็นตลาดนัดมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสส่วนวันอื่นๆ จะไม่เจอนะคะ เพราะป้านาถไม่ ไม่ไม่นัดใครไม่เจอใคร แล้วโทรศัพท์มาป้านาถก็ไม่รับนะคะป้านาถให้ลิ้งไลน์ค่ะ ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วป้านาถไม่ทักหาใครนะคะ ถ้าบอกว่าป้านาถทักไปป้านาถตัวปลอมนะคะ ไม่ไม่เป็นความจริงป้านาถไม่ทักหาใครค่ะทุกคน